หุงข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย หุงข้าวก่อน เอาถ้วยน้อยหนึ่ง บ่เอากินหลาย ถ้วยน้อยหนึ่งพี่น้อง หุงข้าว ข้าวเจ้าเม็ดสวยๆ งามๆ ข้าวเจ้ามะลินะจ๊ะ เอาใส่หม้อ หุงด้วยหม้อ บ่แม่นหม้อไฟฟ้านะ สิหุงด้วยเตาถ่านพี่น้อง มาล้างน้ำ เฮาก็ล้าง ล้าง ล้างให้มันสะอาด แล้วก็มาถอกโฮมไว้ น้ำเข้ามาเนาะ โฮม ถอกโฮม ล้างอีกครั้ง เฮาก็ใส่น้ำ ใส่น้ำบ่ให้หลายพี่น้อง ใส่น้ำมันแทกขึ้นมาตั้งแต่ข้าวเนาะ เอามือเฮาใส่แทกขึ้นมาแต่ข้าวขึ้นมานี่ ให้มันได้อัน ส่วนน้อยหนึ่งของนิ้วมือเนาะ เคิ่งนิ้วมือนะ เคิ่งข้อมือ เคิ่งข้อมือของนิ้วมือหนึ่งเนาะ เฮาจุ่มลงไป แล้วเฮาก็ไปค้างใส่ไฟพี่น้อง เอาไปค้างใส่เตาไฟเนาะ เอาไปเลย <coughs> หลังจากน้ำแห้งแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็เอาถ่านออก คีบถ่านออกให้เหลือถ่านนิดหนึ่ง ให้เหลือถ่านนิดนิดหนึ่ง คีบถ่านออก จ่งไว้ไฟอ่อนๆ จ่งไว้ไฟอ่อนๆ แล้วมันก็ห่ม เฮาก็ปะให้มันห่มไว้เนาะ มันได้กะสุกพี่น้องเอ้ย คราวเดียว อ่อนนุ่ม อ่อนนุ่มดีพี่น้อง กินแซ่บแซ่บ สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว ถ่านก็พอดีเบิดเลย สุกแล้ว อบไว้ทานได้เลยพี่น้อง ทานได้เลย ทานข้าวนำกันเด้อพี่น้อง